ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็มีการโชว์ความพร้อมครับด้านความปลอดภัยในการประชุม
ครับ
APEC 2022 ครับโดยมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั่วประเทศครั้งใหญ่ครับมีการจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดและอาวุธปืนครับรวมถึงเร่งเขาเรียกเคลียร์ไอ้พวกหมายจับค้างเก่าครับกว่า 60,000 รายครับ
ครับ โอ้โห
โอ้โหขยันเหลือเกินนะตรงนี้ตำรวจฮะ
ขยันฮะไม่ได้เลยฮะ
สร้างความเชื่อมั่นให้นานาชาตินะฮะโดยนะฮะท่านพลตำรวจเอกครับดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ฮะระดมกวาดล้างอาชญากรรมครั้งใหญ่ทั่วประเทศนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับนานาชาตินะครับแล้วก็ประชาชนก่อนการประชุม APEC 2022 ครับโดยท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวนะฮะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยได้มีการระดมกวาดล้างปราบปรามผู้กระทำความผิดครับที่เกี่ยวกับอาวุธปืนเถื่อนครับอาวุธปืนสงครามยาเสพติดแล้วก็หมายจับค้างเก่าครับก่อนที่จะมีการจัดการประชุมผู้นำเอเปกในช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็ในห้วงระหว่างวันที่ 10 ตุลาคมจนถึง 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็ประกอบด้วยผู้ต้องหาที่กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนวัตถุระเบิดและเครื่องกระสุนครับ 11,800 คดีฮะผู้ต้องหานะครับเป็น 10,000 กว่ารายเลยนะครับและของกลางอาวุธปืนสงคราม 36 กระบอกปืนที่มีทะเบียนอีก 5,345 กระบอกครับมีทะเบียนอีก 936 กระบอกวัตถุระเบิดนะพี่โอ
ครับ
4,300 กว่ารายการครับ
โอ้โหครับ
และมีเครื่องกระสุนอีกนะฮะ 37,000 นัดครับ
ครับ
มีขณะเดียวกันในส่วนของคดียาเสพติดเองก็สามารถปราบปรามถึง 41,800 คดีครับจับกุมผู้ต้องหาเนี่ย 43,000 กว่าคนครับของกลางยาบ้าเนี่ยเกือบ 50 ล้านเม็ดพี่โอ
ครับ
ก็จับบุคคลตามหมายคดีอาญาอีกประมาณ 9,465 หมายจับครับผู้ต้องหาอีก 9,255 คนครับโดยสำหรับงานสืบสวนสอบสวนนะครับได้มีการระดมเร่งรัดหมายจับค้างเก่าทั้งประเทศครับซึ่งในช่วง
ครับ
9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับกุมหมายจับค้างเก่าไปแล้วกว่า 50% ครับส่วนด้านการป้องกันปราบปรามและก็การระดมจับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับอาวุธปืนและยาเสพติดนะครับขณะนี้นะฮะมีการขยายผลต่อเนื่องไปถึงต้นทางการผลิตโดยจะได้ปราบปรามอย่างครบถ้วนทุกมิติครับในส่วนของปืนเถื่อนยังสามารถขยายผลไปยังผู้ซื้อและตัวแทนจำหน่ายถึง
อืม ครับ
200 แห่งครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีก
ครับ
54 รายยึดของกลางเป็นอาวุธปืนเถื่อน 110 กระบอกเครื่องกระสุนปืน 13,320 นัดครับแล้วก็วัตถุระเบิดอีก 11 ลูกครับท่านผบ.ตร.ยังกล่าวนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับมีความห่วงใยในการแก้ไขปัญหาอาวุธปืนและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรมครับโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนครับร่วมแก้ปัญหาอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้การปฏิบัติเป็นรูปธรรมชัดเจนสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนครับจึงได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทั่วประเทศซึ่งมีผลการปฏิบัติเป็นที่น่าพอใจครับทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับในการแจ้งข้อมูลเบาะแสแจ้งข่าวอาชญากรรมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอดเวลาครับและยังย้ำให้เจ้าหน้าที่ครับทำการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องต่อไปฮะ